เบิ่ง <laughs> แม่มาหาเห็ด <laughs> ลูกก็มานอนเฝ้า อามี่ นอนเซย โอ้ย บ่เมือบ่ <laughs> มานอนเฝ้า เพื่อนบ้านเพิ่นก็มานำ ทองกวาว มานอนเฝ้าแม่หาเห็ด <laughs> แต่ว่าน้องหมาข้าวเจ้าเนาะ กับน้องบัวไม่มานะคะ กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนเล่นอยู่บริเวณรอบๆ บ้าน อันนี้ก็อยู่ในสวนยางนะคะ ก็พื้นที่ไม่ไกลจากบ้านเนาะ วันนี้ก็ออกมาเก็บเห็ดเหมือนเดิมค่ะ มาดูก่อน มีน้องหมาวิ่งตามมาด้วย มันก็มานอนเฝ้าเนาะ ก็เป็นความรัก ความผูกพัน ความซื่อสัตย์ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสัตว์เนาะ แต่ว่าเขาก็มีความรักเจ้าของนะคะ นี่ค่ะ ตอนเช้าๆ เห็ดก็จะเริ่มบานแล้วอะค่ะทุกคน ก็จะมีบางที่ที่เราไม่เห็นเนาะ เพราะว่าใบยางหนา ใบยางที่เขาร่วงในช่วงเดือนธันวา มกรา กุมภานะคะ ใบยางจะหนามากเลยนะ ปลวกก็จะย้ายที่ใหม่ไปเรื่อยนะคะ พอเขาย้ายเห็ดเกิดเราก็จะมองไม่เห็นนะคะ นอกจากว่าจะอยู่ข้างนอกใบยางเนาะ เพราะว่าไม่ได้เขี่ยหานะคะ แต่ว่าถ้ากลุ่มไหนที่เห็ดบานเราก็จะไม่เอาไป ปล่อยไว้ให้เขาเป็นเชื้อเห็ดในปีต่อไปนะคะ นี่ก็เริ่มออกมาปีที่ 4 แล้วนะคะ ปีที่ 4 แล้วทุกคนที่เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกเนี่ยค่ะ ที่ออกในสวนยางนี่เนาะ ก็จะได้กินทุกปีในช่วงเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ นี่ เก็บเอา เก็บเอาเนาะ แอดมิน <laughs> ก็ไปหาหญ้าให้วัวนะคะ ท่านยังไม่พรก็มาหาเก็บเห็ดช่วงนี้ก็วันนี้วันที่ 3 ก็ออกน้อยลงแล้วแหละ ก็เป็นอาหารตามฤดูนะคะ วิถีชีวิต การหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาเนาะ หาอาหารตุนไว้เพราะว่าไม่ได้ทำงาน 3-4 วัน ช่วงนี้ฝนตกแทบทุกวันเลยนะคะ สวนยางนี่ก็หยุดไม่ได้ทำงานเนาะ แอดมินก็หาปลานะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเนาะ ก็หาปลานะคะ เพื่อตุนเป็นเสบียงอาหาร ก็ลดค่าใช้จ่ายเนาะ เพราะว่าท่านยังไม่พรมีน้องหมานะคะ ก็จะมีต้องซื้ออาหารเนาะ มาทำให้กับน้องหมาด้วยนี่ค่ะ <laughs> ทองกวาว น้องสาวบัวเนี่ย ไปไหนก็วิ่งตามไปเฝ้า เดินมั่งเนาะ นอนมั่ง มีน้องหมาหลายตัวอยู่ แล้วก็มีน้องหมาเพื่อนบ้านมาอยู่ด้วยหนึ่งตัวนะคะ เขาเป็นคนรักสัตว์นะคะ
เป็นเชื้อเห็ดซะ
แต่ก่อนก็ไม่เคย
ให้เป็นเชื้อเห็ด
เลี้ยงเนาะ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะเลี้ยงนะ สำหรับน้องหมานะคะ พอเลี้ยงแล้วก็ผูกพันเนาะพอผูกพันก็กลายเป็นความรักนั่นเองนะ
โอ้ยข้างบ้าน
<laughs> ใครเคยเลี้ยงน้องหมาหรือน้องแมวก็จะรู้นะคะ เขาจะนั่งเฝ้านั่งรอจนกว่าเจ้าของจะกลับบ้านเนาะ รอรอแล้วเวลาเจ้าของออกจากบ้านนี่เขาจะมองเขาอยากไปด้วยนะคะ แต่ก่อนก็เคยออกไปทำงานในสวนยางนะคะ เขาก็จะวิ่งตามเนาะ เราก็ต้องเอาเขาไปด้วยเนาะ ก็จะมีรถพ่วงข้างนะคะ เป็นซาเล้งนะคะ ไปด้วยทุกวันทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ทำงานอยู่ในสวนยางสวนเราแค่สวนเดียวนะคะ ก็ไม่ได้ไปแล้วก็สบายเลยนะคะ <laughs> น้องหมาก็ไม่ได้วิ่งตามรถอีกแล้ว เป็นผืนป่าเล็กๆเนาะ ก็เป็นสวนยางนั่นแหละที่พ่อแม่ของเราปลูกสร้างไว้ให้ ก็ได้อาศัยผืนป่านี้ได้อาศัยสวนแปลงนี้ได้ทำมาหากินนะคะ มีแหล่งอาหาร มีเห็ดได้ทานกันทุกๆปีนะคะ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์พอสมควรเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักติ้วที่หามาปลูกไว้ เพิ่งจะปลูกได้ยังไม่นาน พอจะแกงเห็ดทีนี่ก็ต้องขึ้นไปเก็บที่ป่าเนาะ ซึ่งก็ไกลมากเลย อันนี้ก็เป็นมะตูมนะคะที่หามาปลูกไว้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม